ดินโคลนถล่มส่วนใหญ่เกิดจากการเคลื่อนที่ของดินและหินลงมาจากที่ลาดชันตามแรงโน้มถ่วงของโลก ธรณีภัยพิบัติดินถล่มโดยทั่วไปในประเทศไทยเกิดจากปัจจัยหลักสี่ด้าน ได้แก่ สภาพธรณีวิทยา สภาพภูมิประเทศ ปริมาณน้ำฝน และการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม
และอาจเกิดขึ้นได้เนื่องจากแรงดึงดูดของโลก และลื่นหลุดออกทำให้ดินพังทลายลงมาก็ได้ สิ่งที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดแผ่นดินถล่มมีทั้งการกระทำที่เกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติ และการกระทำที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งส่งผลต่อสิ่งมีชีวิต มนุษย์ และก็สิ่งแวดล้อมครับ
ปัจจัยของการเกิดดินถล่ม ปัจจัยของการเกิดดินถล่ม คือ หนึ่ง สภาพอากาศที่แปรปรวน ยกตัวอย่างเช่น มีฝนตกหนักเป็นระยะเวลานาน ทำให้น้ำฝนนั้นชะล้างหน้าดินที่ไม่แข็งแรงออกไปจนหมด จึงอาจทำให้เกิดดินถล่มได้ สอง คือ ไม่มีต้นไม้ที่คอยยึดหน้าดินเอาไว้ สืบเนื่องมาจากข้อแรก คือ ถ้าเกิดฝนตกหนักเป็นระยะเวลานาน หน้าดินที่ไม่มีต้นไม้คอยยึดเอาไว้ จะสามารถถูกชะล้างออกได้ง่าย กว่าหน้าดินที่มีการปลูกต้นไม้คอยยึดหน้าดินเอาไว้ สาม การผุพังของดินและหิน เมื่อดินและหินถูกทำให้ผุพังด้วยเหตุผลหลายอย่าง ทำให้พื้นที่ที่ดินและหินที่ไม่แข็งแรง อาจเกิดดินถล่มที่รุนแรงได้ เพราะอาจมีเศษดินและหินถูกซัดตามโคลนที่ถล่มลงมาได้ด้วย สี่ โครงสร้างของแผ่นดินในบริเวณนั้น เช่น ความแตกต่างกันของชั้นดินที่น้ำสามารถซึมผ่านได้กับชั้นดินที่น้ำซึมผ่านไม่ได้ ที่อาจจะทำให้น้ำขังใต้ดินมีจำนวนมาก จนทำให้ดินเหลว บนที่ลาดเอียงหรือพื้นที่ลาดชัน เกิดการไหลตามแรงโน้มถ่วง จนลงมาซัดบ้านเมืองและผู้คนที่อาศัยอยู่ด้านล่างได้ ห้า การเกิดแผ่นดินไหว การเกิดแผ่นดินไหวนั้น จะทำให้ตัวหน้าดินในบริเวณที่ลาดชันหรือเชิงเขา หลุดหรือเคลื่อนตัวออก และไหลลงตามแรงโน้มถ่วงของโลก สำหรับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นตามมา คือ ผู้คนและสัตว์ในบริเวณที่ถูกดินถล่ม ได้รับบาดเจ็บหรือล้มตายเนื่องจากอพยพหนีไม่ทัน ทำให้สูญเสียสิ่งแวดล้อมในบริเวณที่ถูกดินถล่ม เช่น ป่าไม้หรือลำธาร เป็นต้น บ้านเรือนได้รับความเสียหายหรือพังทลายลง เนื่องจากการถล่มของดิน มีผลต่อระบบเศรษฐกิจในเชิงการท่องเที่ยว และพืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหาย
ปัญหาจากมนุษย์ ช่วยกันปลูกป่าทดแทนในส่วนที่ถูกทำลายไป เพื่อให้ต้นไม้ยึดหน้าดิน ลดการขุดหาน้ำใต้บาดาล ลดการทำเกษตรกรในพื้นที่ลาดชันเชิงเขา ลดการระเบิดเหมือง รณรงค์ให้มีการปลูกฝังคุณธรรมเพื่อให้ผู้คนตระหนักถึงผลร้ายจากการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ และลดการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
ปัญหาที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ การกระทำของมนุษย์ ได้แก่ การทำลายทรัพยากรธรรมชาติที่มากจนเกินไป เช่น การระเบิดเหมืองเพื่อใช้ในการหาแร่ การขุดน้ำใต้บาดาลมาใช้มากจนเกินไป การตัดต้นไม้ทำลายป่า จะทำให้ไม่มีพืชยึดหน้าดิน การเกษตรในพื้นที่ลาดชันเชิงเขา และผู้คนไม่ตระหนักถึงผลร้ายที่จะเกิดขึ้นตามมาหลังจากการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
ปัญหาจากธรรมชาติ การกระทำที่เกิดจากภัยธรรมชาติ ได้แก่ เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่แปรปรวนมากจนเกินไป ฝนตกหนักเป็นระยะเวลานาน ดินขาดสารอาหารทำให้เกิดดินร่วนและแตกระแหง การละลายของหิมะจะไปเพิ่มระดับน้ำใต้ผิวดินและน้ำหนักของดินอย่างรวดเร็ว การสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิด
การแก้ปัญหาดินถล่ม แบ่งออกได้เป็นสองวิธี คือ หนึ่ง การแก้ปัญหาจากมนุษย์ สอง การแก้ปัญหาจากธรรมชาติ การแก้ปัญหาจากมนุษย์ ได้แก่ ช่วยกันปลูกป่าทดแทนในส่วนที่ถูกทำลายไป เพื่อให้ต้นไม้นั้นยึดหน้าดิน ลดการขุดหาน้ำใต้บาดาล ลดการทำการเกษตรในพื้นที่ลาดชันเชิงเขา ลดการระเบิดเหมือง รณรงค์ให้มีการปลูกฝังคุณธรรม เพื่อให้ผู้คนนั้นตระหนักถึงผลร้ายที่เกิดจากการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ และลดการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ การแก้ปัญหาจากธรรมชาติ ได้แก่ รับฟังข่าวสารจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง คอยเตรียมพร้อมตัวเองไว้เสมอ ติดตั้งสัญญาณเตือนภัย สร้างทำนบกั้นน้ำเพื่อป้องกันการโดนกัดเซาะหน้าดินโดยธรรมชาติ สร้างกำแพงกันดินบริเวณแนวภูเขาที่มีความลาดชัน เพื่อป้องกันดินถล่ม ปลูกป่าในพื้นที่ต้นน้ำ จะช่วยป้องกันการเกิดดินโคลนถล่มได้
การแก้ปัญหาต่างๆ ที่กล่าวมาข้างต้นนั้น จะไม่สามารถทำสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว จะต้องใช้ความร่วมมือของทุกๆคนภายในชุมชน อำเภอ หรือจังหวัดนั้นๆ เพื่อให้การแก้ปัญหาการเกิดดินถล่มเป็นไปได้อย่างราบรื่น ทางเราจึงคิดว่าจะให้รณรงค์ให้ผู้คนในพื้นที่นั้นๆ ร่วมแรงร่วมใจในการแก้ปัญหาที่จะเข้ามาสร้างความวุ่นวายให้กับพื้นที่ เช่น จัดการอบรมสั่งสอนผู้คน เป็นต้น ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ